FPL Carletto ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Fantasy Premier League ในเกม week 23 กันนะครับ วันนี้เราจะไปรีวิวสถิติทั้งหมด 8 คู่กันเช่นเคย จากนั้นก็จะไปส่องนักเตะของแอสตันวิลล่าที่อาจจะมี double game week ใน week หน้าด้วยกัน และก่อนจะไปรับชม ก็ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมด้วยกันเลยครับ คู่แรกไบรตันกับพาเลส คู่นี้ทางฝั่งไบรตันก็ยังคงเป็นทีมที่มีค่า XG เยอะและจบไม่คมอยู่เหมือนเดิม โดยคนที่มีสถิติน่าสนใจมากที่สุดของไบรตัน2คนก็จะเป็นทรอสซาที่มีโอกาสหลุดไปยิง1ครั้ง และอีกคนจาคอบโมเดอร์ที่มีโอกาสยิงในกรอบถึง3ครั้งในนัดนี้ ส่วนคริสตัลพาเลซพวกเขาแทบไม่มีโอกาสยิงจะๆเลยในเกมนี้ นอกจากจังหวะต่อบอลขึ้นมายิงของกาลักเกอร์ และจากโปรแกรมที่ไม่ได้หนักมากของพาเลสเราก็สามารถถือ asset ของพวกเขาต่อไปได้ยาวๆเลยครับ คู่ที่2แมนซิตี้กับเชลซี คู่นี้ทั้งสองทีมต่างก็มี big chance กันแค่คนละครั้ง โดย big chance ของแมนซิตี้นั้นมาจากกรีลิช ส่วนของเชลซีนั้นมาจากลูคาคู นัดนี้คนที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดของแมนซิตี้ก็จะเป็นเควินเดอบรอยที่มีโอกาสยิงถึง 4 ครั้ง และสร้างอีก1 big chance create รองลงมาก็จะเป็นกรีลิชอย่างที่กล่าวไปข้างต้น ส่วนเชลซีเนื่องจากนัดหน้าพวกเขาจะเจอกับสเปอร์ และพวกเขาก็จะไม่มีเตะในเกม week 24 และ 25 ผมจึงไม่แนะนำใครเข้าในตอนนี้เลยครับ คู่ที่3นิวคาสเซิลกับวัตฟอร์ด คู่นี้ทางฝั่งเจ้าบ้าน คริสวูดที่ได้ลงประเดิมสนามก็มีโอกาสหม่งอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่จังหวะสำคัญอะไร คนที่ดูดีที่สุดของพวกเขาก็จะยังคงเป็นซังแม็กซิแมงที่แม้สถิติจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็มักจะ overperform และมีคะแนนอยู่ตลอด ส่วนวัตฟอร์ด เจ้าเปโดมีโอกาสยิงมากที่สุดในเกมนี้ โดยคิงกับเดนิสก็มีโอกาสยิงและจ่ายให้เพื่อนเช่นกัน แต่ไม่เป็นประตู โดยรวม asset ของวัตฟอร์ดก็ยังพอถือต่อไปได้อีกนัดหนึ่งครับ คู่ที่ 4 นอริชกับเอเวอร์ตัน คู่นี้ทางฝั่งเจ้าบ้าน คนที่มีค่า XGI มากที่สุดก็จะเป็นอดัมอีดาซึ่งมีโอกาสยิงถึง 4 ครั้ง โดยเป็นในกรอบ 2 ครั้ง ส่วนคนที่เตะตามมากที่สุดจาก Eye Test ก็จะเป็นมีลอตลาชิซ่าที่มี 3 key pass ในเกมนี้ ส่วนเอเวอร์ตันริชาริสันก็ overhead kick เข้าไปหรือทำให้มีค่า XG ค่อนข้างต่ำ ส่วนคนอื่นๆ อย่าง DCL หรือเกรย์ก็มีโอกาสยิงกันแค่คนละ 1-2 ครั้งในนัดนี้ครับ คู่ที่ 5 วูฟกับเซาแฮมป์ตัน มาดูที่ฝั่งเจ้าบ้าน สถิติของวูฟนัดนี้ก็ค่อนข้างดูเยอะเกินจริง จากลูกจุดโทษของคีเมเนส และลูกยิงของโคอาดี้ ส่วนอีกจังหวะสำคัญก็มาจากลูกหลุดไปยิงของตราออเล่ในช่วงท้ายเกม โดยรวมจากโปรแกรมของวูฟที่หนัก ถ้าพวกเขาไม่มีโปรแกรมเบิ้ลผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ ส่วนเซาแฮมป์ตันนัดนี้ซาลิซูและเบนนาเรก2เซนเตอร์แบ็กของพวกเขาก็มีสถิติดีที่สุดในทีมจาก1 Big Chance กับ1 Big Chance Create ส่วนประตูที่พวกเขาทำได้นั้นก็มาจากลูกฟรีคิกของเจมส์วอร์ดเพราส์โดยรวมจากโปรแกรมที่หนักเหมือนกัน ผมก็ยังไม่แนะนำใครเท่าไหร่ครับ คู่ที่ 6 แอสตันวิลล่ากับแมนยู คู่นี้วิลล่าก็มีสถิติออกมาดูดีกว่าแมนยู แม้สกอร์จะออกมาเสมอกันที่ 2 เท่าก็ตาม คนที่น่าสนใจของวิลล่า คนแรกบูเอนเดีย จาก1 Big Chance กับ4 Key Pass ในนัดนี้ และประกอบกับนัดก่อน เขาก็มีสถิติค่อนข้างดี ผมจึงชอบเขามากๆเลยครับ คนที่ 2 คูตินโญ่ โดยถึงแม้เขาจะมีเวลาลงสนามแค่ 20 นาทีกว่าๆ แต่ก็มีสถิติที่ไม่ได้เป็นรองบูเอนเดียเลย ก็อยากให้จับตาดูกันเอาไว้ครับ ส่วนคนอื่นๆของพวกเขาก็น่าสนใจเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแลมซี่ ลูคัสดีน หรือวัตกิน ไว้เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันในช่วงท้ายอีกทีครับ ส่วนแมนยู บรูโน่ก็ยิงไปได้ 2 ประตูในเกมนี้ ซึ่งเขาค่อนข้าง overperform มากๆ จากความผิดพลาดของมาร์ติเนส และอีกคนที่มีสถิติดีของแมนยูก็จะเป็นเมสันกรีนวูดที่มีโอกาสยิงในกรอบถึง 3 ครั้งในนัดนี้ครับ คู่ที่ 7 ลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่มีโอกาสยิงจะแจ้งเลย ส่วนลิเวอร์พูลนั้นโจต้ามีโอกาสเยอะมากๆ โดยมีโอกาสหลุดเดี่ยวไปยิง1ครั้งแต่ทำไม่ได้ อีกคนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว differential ที่ดีในช่วงที่จะถึงนี้ก็จะเป็นเฟอร์มิโน โดยเขายืนค่อนข้างต่ำเมื่อดูจาก Eye Test แต่เนื่องจากเขาได้กลับมายืนตรงกลางแทนที่โจต้า จึงทำให้เขาดูน่าสนใจมากๆเลยครับ ส่วนคนอื่นๆ โรเบอร์สันก็ดูน่าสนใจเช่นกัน โดยนัดนี้เขามี3 Key Pass กับอีก1 Big Chance Create ก็ถือว่าเขาเป็นตัว Differential ที่ดีอีกคนหนึ่งเลยครับ และคู่ที่ 8 เวสต์แฮมกับลีดส์ คนที่มีสถิติดีที่สุดของเวสต์แฮมแน่นอนว่าเป็นโบเว่นที่มี2 Big Chance ในเกมนี้ และจริงๆ เขาควรจะมีคะแนนมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าเขานั้นไม่พลาดหมูหกหน้าประตูในนาทีสุดท้าย ส่วนคนอื่นๆของเวสต์แฮม เครสเวลก็สร้าง2 big chance ได้ในนัดนี้ ฟอร์นาวส์เป็นคนที่มีค่า XGI สูงเป็นอันดับ 3 ของทีมเวสต์แฮม และอันโตนิโอเขาค่อนข้างเงียบ โดยมีโอกาสยิงแค่1ครั้งเท่านั้นครับ ส่วนลีสแน่นอนว่าแฮร์ริสันเป็นคนที่มีค่า XGI มากที่สุดของพวกเขาจากที่กดแฮตทริกไป แต่เขาก็ค่อนข้าง overperform ไปมากเมื่อดูจากสถิติ ส่วนราฟินยาก็ยังคงเป็นเดอะแบกของทีมเช่นเคย โดยเขามีถึง7 key pass กับ2 big chance create ในเกมนี้ อีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว differential ได้ดีเลยก็คือแดเนียล เจมส์ เพราะช่วงหลังเขาถูกจับมาเล่นเป็นหน้าเป้า เลยมีโอกาสยิงอยู่บ่อยๆนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูนักเตะของทีมแอสตันวิลล่ากัน เนื่องจากว่าพวกเขานั้นอาจจะมี double game week ใน week 23 หรือ 24 นี้ มาเริ่มจากแบ็คทั้งสองข้าง ในนัดล่าสุดดีนและแคชต่างก็เติมเกมบุกสูงทั้งคู่ โดยจาก heatmap เราจะเห็นว่าแคชนั้นมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าดีน แต่เนื่องจากดีนนั้นมีส่วนร่วมกับลูก set piece ด้วย ผมจึงชอบไปที่ดีนมากกว่าแคช แม้ว่าเขาจะเสี่ยงถูก rotation กับ target ก็ตาม ต่อมากองกลาง บูเอนเดียนั้นก็ดูดีที่สุดเมื่อดูจากค่า XGI ส่วนคูตินโญ่นั้นเนื่องจากว่าเพิ่งได้ลงสนามไปเป็นนัดแรก จึงอาจจะขาดเรื่องของความฟิตอยู่ ส่วนแรมซี่เขาน่าจะเป็นกองกลางราคาประมาณ 4.5 ที่ดีที่สุดในเวลานี้ เนื่องจากว่าเล่นเป็น box to box ใครที่กำลังจะกด wild card ผมก็แนะนำเขามากๆเลยครับ และสุดท้ายกองหน้า จากสถิติใน 3 นัดหลังสุด แดนนี่อิงส์นั้นทำได้ดีกว่าวัตกิน แต่ game time ของอิงส์ที่ลงไม่เต็มเกมในช่วงหลังบ่อยๆนั้นทำให้ผมเลือกวัตกินก่อนอิงส์ในตอนนี้ครับ และมาที่หัวข้อที่สำคัญที่สุดอย่างตัวเลือกกัปตันในเกม week 23 ถ้าหากว่าไม่มี double game week ผมก็ยกมา 4 ตัวเลือกด้วยกัน คนแรกบรูโน่ จากฟอร์มใน 2 นัดหลังที่ดีที่สุดในบรรดาตัวรุกของแมนยู และเวสต์แฮมก็เป็นทีมที่ค่อนข้างหลังรั่ว เขาจึงเป็นตัวเลือกที่ดีคนหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดสำหรับผม คนที่ 2 โจต้า จากที่ลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่เกมรุกดีที่สุดเป็นอันดับ 2 ในช่วงหลัง และพาเลสก็ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีมากขนาดนั้น เขาจึงน่าจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆอีกคนหนึ่งใน game week นี้เลย คนที่ 3 ตัว differential อย่างเควินเดอบรอย เนื่องจากว่าเขานั้นค่อนข้างการันตีลงสนามในทีมของเป๊ป และเขาก็มีสถิติดีที่สุดในบรรดาตัวรุกของทีมเรือใบ ผมจึงชอบเขามากๆ เพราะเขาจะเจอกับทีมเซาท์แฮมป์ตันที่มีเกมรับค่อนข้างแย่ในช่วงหลังนั่นเองครับ และคนสุดท้ายราฟินยาเนื่องจากลีดส์นั้นเป็นทีมที่มีเกมรุกดีมากในช่วงหลัง และจะเจอกับนิวคาสเซิลที่เสียประตูแทบจะทุกนัด ผมจึงคิดว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งตัว differential ที่ดีมากๆเลยครับ สรุป week นี้ผมก็ชอบไปที่เควินเดอบรอยมากที่สุด รองลงมาเป็นราฟินยาและโจต้าครับ week นี้ก็ยังไม่จบนะครับ ทีมผมเมื่อเก็บไปได้ 48 คะแนน อันดับก็ยังคงค้างอยู่ที่ 100,000 โดยประมาณ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเลยทีเดียวครับ โดยแผนในเกม week หน้า ผมก็จะกลับมาเริ่มเล่นเสี่ยงอีกครั้ง ด้วยการนำเดอบรอยและลาฟินยาเข้ามาในทีมแทนที่ของเมาส์และแบนาโต้ เพื่อนำมาลุ้นไต่ rank หลังจากที่อันดับไม่กระเตื้องมากว่า 10 game week แล้วนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากมี double game week ของแอสตันวิลล่าประกาศขึ้นมา ผมก็จะเลือกไปที่บูเอนเดียแทนราฟินยาครับ สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยครับ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ใน game week ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ